ฝนตกที่บ้านเรา สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้เป็นวันที่เป็นอีกวันหนึ่งที่บรรยากาศดีและที่บ้านเราฝนตกอากาศเย็นมาก เราก็เลยถ่ายวิดีโอมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชม วันนี้อากาศดีแบบดีมากเลย แต่ตอนที่ถ่ายวิดีโอนี่นะคะ คือฝนตกค่อนข้างแรงมากๆ แต่ว่า กางร่มไปค่ะ ไปถ่าย แต่วันนี้คือฟ้าไม่แรง นี่ถ่ายแบบเรียลไทม์เลยนะคะ ยาวไป อย่างตอนต้นคลิปที่เราเห็นในผักในกระถางนั่นคือของเราเอง แล้วก็ตรงเนี้ยที่มองเห็นอยู่เนี่ยคือของเพื่อนบ้าน แต่ว่าคือบ้านเราก็คืออยู่ไม่ห่างกันนะคะ ติดๆกัน แล้วคราวนี้ก็มองเห็นไปข้างนอกนู้นภายนอกก็คือเป็น ตรงนี้ก็อีกของเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่ง ก็คือมองไปไกลๆนู้นก็คือของชาวบ้านเลยนะคะ ที่ว่าเป็นต้นมันเป็นอะไร เราก็แบบ ชอบนะ วิวดีบรรยากาศดี แต่หนูๆน้องๆอย่าทำตามนะคะ เดี๋ยวไม่สบาย เนี่ยค่ะ อันนี้ของเพื่อนบ้านปลูกไว้ เขาปลูกสวยมาก แล้วเขาก็เป็นคนที่ตกแต่งสวนสวยงาม เรา มีหน้าที่ถ่ายไป อยากถ่ายอะไรเขาก็ไม่ได้ว่า เพราะเขาเองคือไม่ได้ถ่ายเก็บไว้อยู่แล้ว นี่ค่ะ แต่เมื่อสักครู่เราเอาเสียงฝนไว้ด้วยนะคะ พอเราพากเสียงลงไปก็คือไม่ได้ยินเสียงของเรา เราก็เลยตัดเสียงฝนออก อย่างต้นผักขมที่เห็นต้นกระถินที่เห็นอยู่ริมรั้วเนี่ย คือไม่มีใครปลูกนะคะ มันขึ้นเอง แต่เราไม่ตัดออกไม่อะไรออก เพราะว่า เอาไว้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ รู้สึกว่าสวยงามมีความสุขเนาะในการรับชม ก็ บางคนอาจจะอยู่ในที่ที่ว่าโดน เขาเรียกว่าอะไรนะห้องแอร์ คอนโด อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คืออาจจะไม่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติ แต่สำหรับเรานี่คือ อยู่แบบ บ้านนอกนะ ก็ใกล้ชิดธรรมชาติ ถ้าฝนตกก็คือจะได้รับรู้เลย ได้เห็นเลย เราก็พยายามที่จะเก็บตกธรรมชาติเหล่านี้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ และณช่วงเวลานี้ก็คือไม่มีการที่จะทุกคนได้ท่องเที่ยว หรือไปตาม ตลาดนัด หรือไปที่ไหนที่เกี่ยวกับการที่ว่าใกล้ชิดกลุ่ม คนเยอะแยะมากมายนี่ก็คือเราไปไม่ได้ถึงรัฐบาลไม่ห้าม เราก็คิดว่าทุกคนก็ไม่อยากจะไป สถานที่แบบนั้น ก็เลยพยายามทำคลิปที่ว่าเอาตัวเองปลอดภัยด้วย แล้วก็ คนอื่นปลอดภัยด้วย ก็คือไม่ไปใกล้ชิดใครๆนะ ก็อยู่กับธรรมชาติ ก็ คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้ววันหน้าจะได้มีโอกาสทำคลิปวิดีโอใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชม